อ่ะมาเดินป่า หากิจกรรมทำกันหน่อยดีกว่า
แบบ
อันนี้กิจกรรมไม่พอ
นี่เดิน เดินยังไม่พอ
ยังไม่พออีกเหรอ
ไม่พอ
เป็นคอนเทนต์ได้เหรอ
เฮ้ยโอ้โหเราอยู่กับ content creator ทั้งสองท่านให้ทั้งสองท่านคิดดีกว่า
อ่ะไหนล องเสนอมา
เดี๋ยวเราเล่นเกมร้องเพลงกันดีกว่าเป็นสลับโอกแล้วกันนะสลับโอกนะ
โยกโยกโยกอะเหรอ
โยกโยกโยกถ้าเข้าป่าอย่าลืมผ้าโพก
อ่า
โยกโยกโยกวันนี้มาถั่วชะโงก
อ่า
โยกโยกโยกพี่วอทำตัวโสโครก
โยกโยกโยกไอ้หยิ่นลืมกดชักโครกเมื่อเช้านี้เลย
เอาเมื่อเช้าเหรอ ไม่สดเหรอโยกโยกโยกถ้ากวนตีนเราวางฟันโยก
โยกโยกโยกใครจะโยกกูไม่โยกกูคิดไม่ออก
เฮ้ย
กูโดนโหวตออกจากเกมละมึงเหลือ 3 คน
เอ้ย
อ่ะไป
เหลือ3 คนแล้วแข่งกันเลย
ไปไปไปยินแล้วอย่ายอมมันต้องได้
เอา โยกโยกโยก เข้าป่าระวังกันโชค
ใครวะหมีเหรอ
<laughs>
ไม่มีประธานไม่มีกรรมอะไรเลย
<laughs> โยกโยกโยกใครตดจนต้องชะโงกวะ
เฮ้ย
โอ้โห
โยกโยกโยกผมเต้นจนปวดสะโพก
เป็นไง ปวดสะโพก โยกโยกโยกเมื่อเช้าผมนั่งกินโจก
<laughs>
โจกงู โจกงูเลย เรียโดนผมตกไม่รู้ตัวเฮ้ย
君の虜になってしまえばきっと。